มาครับผมก็กลับมาอยู่กับเกม Minecraft Review Add-on อีกเช่นเคยนะครับผมซึ่ง Add-on ในวันนี้ครับที่เราจะมารีวิวนั่นก็คือ Add-on Ben 10 Update นะครับซึ่งเป็นตัวเดิมเลยนะครับผมของ RYP นั่นเองนะครับก็เป็นชื่อ Add-on ชื่ออะไรนะ Omni R ใช่ไหมตามนั้นนะครับผมก็อันเดิมเลยนะครับแต่ว่าผมเห็นว่าเขาอัปเดตนะครับผม <laughs> ผมก็เลยรีบมารีวิวก่อนใครเลยนะครับก็นี่เลย Add-on นี่แหละนะครับผมซึ่งถามว่าอัปเดตตัวอะไรนั่นเหรอ นั่นก็คือนี่เลยครับผมกดไปกดไปกดไปเรื่อยๆปั๊บนี่เห็นตรงข้างล่างสุดไหมแรดนั่นเองนะครับผมเป็นไอ้แรดนั่นแหละไอ้ตัวเสือนะครับตัวสีส้มนั่นแหละนะครับซึ่งเราไม่สามารถกดแปลงร่างได้นะใช้ Omnitrix กดแปลงร่างได้ตอนนี้ก็คือเหมือนแบบเนี่ยเหมือนมันกำลัง bug อยู่นะซึ่งก็เห็นไอ้พวกอะไรนะตารางพวกเลเวล stamina อะไรเนี่ยแบตเตอรี่อะไรเนี่ยมันยังมาอยู่ข้างๆตัวละครผมเลยเนี่ย <laughs> น่าจะ bug นะครับผมโอเคเดี๋ยวผมหาวิธีแปลงร่างเป็นแรดเป็นหนึ่งน่าจะฟังก์ชันแล้วก็แรดมั้งนะครับไม่มีหรอเอ้าไม่มีอ่ะไม่มีเลยอ่ะแปลงร่างไม่ได้อ่ะเดี๋ยวนะ <laughs> เดี๋ยวนะแปลงร่างไม่ได้อันนี้ Swap Fire นะก็เหมือนเดิมอ่ะผมรู้แล้วตอนนี้ก็คือต้องพิมพ์ว่า event นะครับผมทับ event แล้วก็ entity นะครับแล้วก็ add s อย่างนี้นะครับแล้วก็ rat ใช่ปะ rat ครับผม rat นี่แล้วก็กดไปเลยปั๊บแล้วเราก็จะกลายเป็นนี่ไงกลายเป็นแรดเรียบร้อยแล้วนะซึ่ง <laughs> แอนิเมชันการวิ่งยังไม่มียังเป็นท่า T-pose อยู่ <laughs> ก็คือเหมือนเป็น beta นั่นเองนะครับผมนี่ผมคือไงมาอัปเดตก่อนใครเลยนะครับเนี่ยอันนี้ก็คือแรดนั่นเองนะครับซึ่งโหตัวใหญ่มากเฮ้ยมีท่าตี3ท่านะครับ1 2 1 2แล้วก็3เมื่อกี้ท่า3อยู่ไหนวะ1 2ท่า3เป็นการไงนะนี่ไงได้แล้วนะครับผมโอเคตามนั้นก็หมดแล้วครับ <laughs> อัปเดตแค่นี้เลย <laughs> แค่นี้จริงๆนะครับผมมันอัปเดตแค่นี้จริงๆคือผมเอาลงไปลงคลิป short ได้แต่ว่าผมไม่ลงไงผมมาลงในแบบคลิปเต็มๆนั่นแหละดีแล้วนะครับ <laughs> นี่แหละนี่เห็นปะเนี่ยแค่นี้เลยนะครับผมโอเคก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็เอามาแค่นี้แหละมารีวิวอัปเดต Add-on Ben 10ให้ดูนะครับผมโอเคถ้าใครอยากโหลดก็ลิงก์ใต้คลิปเลยกับใต้คอมเมนต์นะครับผมก็แล้วแต่จะเลือกนะโอเคก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยครับเพื่อแจ้งเตือนว่าคลิปผมมาแล้วนะผมก็มันมีแค่นี้จริงๆอัปเดตแค่นี้จริงๆนะจริงๆเลย <laughs> อัปเดตแค่นี้จริงๆนะครับโอเคไว้เจอครับ <laughs> โอ้ลิ้นพันเลยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าก็ see you again บ๊ายบายครับ